มึงมาคนเดียวแต่กี่ครอบครัวเนี่ยอีกคอคัดมึงนี่
อ๋อนี่รถตู้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่นะ อ๋อไอ้ผู้ใหญ่ที่ว่าหมดตัวใช่ไหมอยู่นครปฐมอ่ะ ที่อยู่บ้านเช่าอ่ะตอนเนี้ยโอ้ยสัตว์ที่ยังไม่ฆ่าความจนเนี่ยมาให้กูหรือใครเนี่ย
ให้อาจารย์
ให้กูเลยเหรอ
ใช่ถ้าอาจารย์ถูกหนูก็ถูก
โอ้ยเหี้ยเอ้ย มึงนี่ผูกมัดกับกูอีกนะมึงไอ้เวรเลย
สองใบมั้ง ให้คอเบอร์ อาจารย์ถูกหนูถูกอ่ะ
อ้าวคนละครึ่งนะไปเอามึงไป
ไม่มีแล้ว
เอามีแล้วเหรอ
อาจารย์ถูกหนูถูกอ่ะ
อ๋อโอ้แม่งถูกแม่งมึงนี่บังคับกูนะอีห่า มึงนี่ โอ้โห
ไม่ได้แล้ว
อะไรเนี่ยผู้ใหญ่
เอาแต่ละอย่างที่อาจารย์เมตตา เขาเมตตาหนูไม่สนใจอ่ะ เอาที่เมตตาหนูไม่
โอ้โหไม่ยึดด้วยแน่นอนจริงมึงนี่ ไม่เปลี่ยนไม่ยึดติดด้วยไป
มีแล้ว
อ๋อไปเลยแล้ว
นี่เหนียวค่ะอาจารย์
เอาอย่างนี้โอ้ย
ฉีดให้ทั้งตัวค่ะอาจารย์หอมไหมคะ
กินทั้งตัวด้วย
หอมนะคะ
ได้
เดี๋ยวให้
เอามาม่าไว้นู้น เอามาเอาไล่ผีกันดีกว่าฮะบอกลงใสใช่ไหม
เยอะมาก
เยอะเลยอ่ะ อันนี้มาด้วยกันเลย3 คนเนี่ย ใครขับรถ คิวอะไร 22
พ่อจะรับ
กูไม่รับแล้วมานี่กูมารับคนเดียวมานี่เข้ามาใกล้
โอ้ยอยากเลยค่ะ
กูไม่รับ หลับตาพนมมือเป็นสมาธินะ ตานะแว่นออกแว่นออกก่อนหายใจไม่ทัน หลับตา อิติปิโสภควายะมะหาชาโนทเวสโนนะ โสนะโมพุทธายะทเวสโนจะตุมหาราชิกายะข้าพันตอพัทธภูริโตเวสะภุสะพุทธังหลังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสันติข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรที่อยู่ในร่างนะลงมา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 ออกมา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 แม่มาออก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 มาอุบาริริออกมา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 เลยอุบาริออกมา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 มึงไอ้ผีออกมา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 เลยอุบาริริอุบาริอุบาริออกมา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 เลยอุบาริริอุบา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 ริออกมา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 เลยออกมาเลยอุบาริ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 ออกมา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 เลยอุบาอะไรอะไรยังอุบาอะไรอะไรอุบาอะไรอะไรอุบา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 อะไรออกมาออกมาอุบาอะไรอุบาอะไรเวสะพุทธะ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 สักขะทาวุธัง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 ไปสักขะไปไอ้ผีได้เลยไอ้ผี ไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะไปผีออกไปจากร่างมันละนะไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง ไปสักขะทาวุธังออกไปสักขะทาวุธังมาช่วยจับขา ช่วยจับขาสองคน ผู้ชายมาจับแขนมามือสองคนสักขะทาวุธัง
ให้มีเจ้าขาไม่ใช่จับแขน
มาช่วยขายคนสักขะทาวุธังเวสะ มา สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง ดังไหมพี่ดังไหม
ไม่ดังถ้าใกล้จะดัง
เอาดังแล้ว
ไม่บอกเลย ไม่ลอยไม่ดัง
ไปเปล่า ไป ไปสักขะทาวุธังหลุดไปสักขะทาวุธังไปสักขะทา สักขะทาวุธัง สักขะทาบ่อย สักขะทาวุธังเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสังภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาเอาจับไม้จับไม้ สักขะ ทา ไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาสักขะ ทาวุธังเวสะภุสะ แล้วแต่อาจารย์จะเมตตากูก็เมตตาให้มึงแล้ว กูเมตตาให้มึงแล้วสักขะทาวุกูเมตตา สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังไป มึงออกมาใครใช้มา ใครใช้มึงมา ใครใช้มึงมา ใครใช้มึงมาทำ ใครใช้มาทำให้หมดเนื้อหมดตัวเนี่ยฮะใครใช้มาทำให้หมดเนื้อหมดตัวใคร สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะ สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสัก ไปยาว มึงมาจากไหน มึงเป็นใคร มึงบอกมาดิมึงเป็นใคร มึงเป็นใคร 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 มึงมาจากไหนใครใช้มึงมา มึงจะไปไม่ไป มึงจะไปเปล่ามึงดื้อจริงเว้ยเอาเล่มใหญ่ไหมไป เล่มใหญ่ สัก มึงจะเอายังไงฮะอีห่า ไป สักทาวุธังสักทาวุธัง สักทาวุธังสักทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ ไปเปล่า มึงมาจากไหน มึงบอกวันนี้มาจากไหนมาจากไหน มึงมาจากไหน ใครใช้มา ใครใช้มา ว่ามา ใครใช้มา ใครใช้มึงมา สักทาวุธังใครใช้มึงมาว่ามาดิ ใครใช้มา ใครใช้มึงมามึงเป็นอะไรกับเขา มึงมาดีมาร้าย สัก มึงไม่มาดีหรอกมึงมาร้ายแหละสัก มึงจะออกไปไหมสักทาวุธังสักทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักทาวุธังสักทาวุธังสัก ออกไปเปล่ามึงยอมกูยัง มึงยอมไหมมึงยอมเปล่าสักทาวุธังจะยอมไม่ยอม ยอมเปล่า ยอมไม่ยอมฮะ เอาเล็กมาเล็กมายอมไม่ยอม ฮะ เฮ้ยมือม่วงเลยเว้ย มือม่วงเลย ไปสักทาวุธังเวสะ มึงมาจากไหนเฮียมึงออกไปเถอะ ไปสักทาวุธังเวสะภุสะมือม่วงเลยเฮีย มือม่วงออกเลยอะ ม่วงมันดูมือแม่งม่วงเลย ไปสัก หลุดไปไปหานายมึงไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะ เผลอนาพวกผีพวกนี้ ไปกำลังเครียดเรื่องไมค์อยู่ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ซื้อมาตั้งแพงเหี้ยแม่ง เสือกไม่ดูดเสียง เออ ตายเลย สักทาวุ เอาไหม ไปเลยสักทาวุ ไปเปล่า ทำไมถึงไปไม่ได้ ติดอะไร มันติดอะไร แล้วมึงติดอะไรอ่ะ มึงติดอะไรล่ะมึงจะอยู่เขาทำหอกอะไร หมดเนื้อหมดตัวแล้วนะอยู่บ้านเช่าแล้วนะ เหลือแต่ชีวิตแล้วตอนเนี้ย จะเอาชีวิตหรือไง มึงจะมาอยู่เขาทำไม ฮะจะอยู่กับชีวิตทำไมฮะอีห่ากูแตะเฉยๆมึงเจ็บที่อะไรอีห่า โอ้โหเหี้ยแม่งดื้อชิบหายเลยใครใช้มาไว้สัตว์กูอยากจะรู้นะไอ้เหี้ย ดื้อเป็นแรดเลย โอมเบิกมหาเบิกกูจะเบิกเลิกล่างก็เลิกบนกูจะเบิกเลิกบนเลิกล่างกูจะเบิกมหาศิลาแรงกูจะเบิกขอบแกงในแดนดินกูจะเบิกดินเบิกโลกกูจะเบิกกัดตอนดินไทยกูจะเบิกพระสมุทรทะเลไหล เซี่ยวชาคือเกิด ตึงตัง บ้านยาที่ทำด้วยตะกั่วและทองแดงเป็นกำแพงมาปกป้อง ที่จะเคาะเวทเวท พุ เวสะ พุสะเวสะพุสะเวสะพุสะสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังไอ้ที่อยู่ในตัวมึงนะสักขะทาวุธัง มึงจะออกเปล่า ทำไมมึงไม่ออกอ่ะไอ้ห่า ออกไปได้แล้วสักขะทาวุธังออกไปได้สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุ สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะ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 สะภุสะเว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 สะภุสะสักขะทาวุธัง สักขะลุกไป ออกมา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 เตรียมกระโถนออกมา ออกมา ออกมา สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุ สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะ มึงก็ต้องออกไป ยอมยังไอ้เหี้ยมึงออกไปเถอะ มึงก็ออกไปสิมึงมาอยู่กับเขาเนี่ย มึงจะออกยังไง มึงบอกก่อนใครใช้มา ใครใช้มึงมา บอกมานายมึงมาบอกนายมึงมา เอ่ยชื่อนายมึงมาอยู่ตรงเนี้ยออกเรา บอกนายมึงมา นายมึงมา บอกนายมึงมา มึงมาจากไหน มึงมาจากไหนบอกมาดิ มึงมาจากไหน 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 มึงมาจากไหนโหดังป้องป้อง เออตายเฮียอะไรมึงอะตายไอ้ชิบหาย มึงนี่ มึงจะตายกับเที่ยวหรือไง ว่าไง เฮ้ย จ้าอะไรมึง โอ้ยหานี่เก็บ ดื้อ นี่ญาติกันเหรอฮะ
ไม่ใช่
โอ้ย โอ้ยเฮียดื้อจังวะไอสัตว์ แรดเรียกพี่เลยสัตว์ ดังป้องเลยวัวมันมาเนี่ย ออกมา มึงออกมาเลยเนี่ยออกมาเลย โอ้ยเฮีย พอได้นะเสียงพอได้นะพี่เบียร์นะ เออ เฮีย ยัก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  สักขะทาวุธัง ปริมอยู่ด้านนี้ปริมานี่มานี่มาอยู่กับกูนี่ออกมา มึงออกมาเลยมึงออกมากับกูออกมาอยู่กับกูออกมาอยู่กับกูออกมา มานี่มึงดื้อนะออกมา ออกมาอยู่กับกูนี่ออกมาออกมา ออกมา มึงออกมาเลยออกมา ออกมา ออกมาเลย ออกมาออกมาอยู่ในน้ำมีดอยู่นี่ออกมาเลยออกมาออกมาออกมาเลยออกมาหลุดออกมา หลุดออกมา หลุดออกมา หลุดออกมาหลุดออกมา หลุดออกมา หลุดออกมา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 จากร่างนี้มาอยู่ในด้ามมีดกูนี่มาอยู่ในด้ามมีดกู มาอยู่ในด้ามมีดกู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 ออกมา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  ออกมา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 อยู่ในด้ามมีดกูออกมา ออกมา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 เลยออกมาเลยออกมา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 เลยออกมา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 ออกมาออกมาเลยออกมาเลยออกมาออกมา ออกมาเลยออกมาเลยออกมาออกมา ออกมา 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 ออกมาเดี๋ยวนี้มึงออกมา ออกมาเลยออกมาออกมาออกมา ออกมา ออกมา ออกมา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 เลยออกมาเลยออกมาออกมาออกมาเลยออกมารู้ออกมาออกมาออกมามาให้หมดกี่ตัวกี่ตัวเนี่ยออกมาให้หมดกี่ตัวกี่ตัวออกมาให้หมดออกมาออกมาออกมา มาอยู่กับกูนี่มาอยู่กับกูมาอยู่กับกูเข้ามาอยู่กับกู มาอยู่กับกู มาอยู่กับกู หลุดออกมาอยู่กับกูหลุดออกมาหลุดออกมามาอยู่กับกูออกมาอยู่กับกูนี่อยู่กับกูนี่มาอยู่กับกูนี่มาอยู่กับกูนี่มาอยู่กับกูออกมาอยู่กับกูออกมาเลยออกมาอยู่กับกูนี่มาออกมา ออกมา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  ออกมาอยู่กับกูนี่ออกมาอยู่กับกูนี่ออกมาออกมาให้หมดออกมาให้หมดออกมาออกมาหมดออกมาให้หมดออกมาให้หมดออกมาให้หมด ออกมาอยู่กับกูออกมาออกมาออกมาอยู่กับกูออกมาอยู่กับกูออกมาอยู่กับกูออกมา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 เลย ออกมาอยู่กับกูออกมาอยู่กับกูออกมาอยู่กับกู ออกมาอยู่กับกูเลยออกมากูอะไรออกมาอยู่กับกู มา ออกมาออกมาออกมา ออกมา สักขะทาวุธังเวสะภุสะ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 สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะถูกไหมสักขะทาวุธังนี่ฟังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังมันดังเองเนี่ยแตงโมนะ ดังปึ้งเลยอ่ะของเลยพวงไอ้เหี้ยสักขะทาวุธัง ไตพังแล้วมั้งฮะแดกแม่งสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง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  สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุสะเวสะภุสะออกไป ออกยาวไปเปล่า ออกไม่ออก ยอมยังโอ้โหก็จ้างมาแพงไงวะแพงเปล่า จ้างแพงเหรอ จ้างมาแพงเหรอ โอ้จ้างมาแพง ฮะเดี๋ยวกูจ้างออกได้ไหม สักขะทาวุธังสักขะ วุธัง ทาวุธังเวสะ โอ้ยยอมเปล่า ยอมเปล่ายอมไหม ยอมเปล่าไม่ยอม ไม่ยอม โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยหาเอ้ยนี่แม่งนอนออกมาสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังได้ยินไหมสักขะไม่ได้ยินไหม
ได้ยินรอบ
เหมือนเดิมสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะพี่ใส่ถูกไว้สักขะทาได้ไหมสักขะทาวุธังกดลงได้ไหม สักขะเหมือนเดิมได้ไหมสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง พอนะได้ไหม สักขะทาวุธังได้ไหมพี่เปีย
ๆอืม
สักขะทาวุธัง สักขะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลย สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาปล่อย ตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย โอ้ แม่จะลงเสน่ห์เมตตาเสริมลาภเขียนแม่งไอสัตว์โลภชิบหาย เอาผีในตัวออกดีกว่าไหม มาใคร มากับใครแล้วแต่อาจารย์จะเมตตากูเมตตาให้เลย เรียบร้อยเต็มที่เลยกูเมตตาให้สุดๆโอ้ มันไม่ดังปงนะมันไม่ดังปงเห็นไหม เมื่อกี้มันจะดังปอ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 งเหมือนกองเพลนอะสังเกตได้นะ มันจะเหมือนกับแดกกวงอยู่ข้างในอะ โอ้ยอีห่าเฮ้ยมึงไปโดนเหี้ยอะไรวะโอ้กี่ปีแล้วเนี่ยหมดตัวเลยดิ เล่นนะหมดตัวเลยโอ้โหแล้วแต่กูจะเมตตา กูเมตตาสุดๆเลยเนี่ย มึงได้จัดหนักจัดเต็ม จัดแบบประมาณครึ่งชั่วโมงติดเลยไม่ดังเหมือนเดิมเหรอเดี๋ยวผมเปิดนี่ก่อน เป็นไง สุดตีนกระดิ่งเหนียว มันม่วงเลยตอนที่ตีอยู่อ่ะถ้าเกิดได้ดูอ่ะมือมึงม่วงหมดเลย มือมึงเขียวกลายเป็นสีม่วงเลย อ้าว เป็นไง เป็นไงบ้างเดี๋ยวกูขอดูเช็คไมค์ก่อนนี่หาเอ้ย กูระปวดหัวกับไมโครโฟนเหลือเกินเนี่ยตอนนี้นะกูซื้อมาแพง ฮัลโหล รอบข้าง แต่มันก็ดังนะพูดถึงมันดังนะถ้าปกติไม่ดังขนาดนี้ถ้าเกิดไอ้นี่สดๆอ่ะแต่มันแค่ไม่ตัดไงผมก็งงว่ามันถึงไม่ตัดแต่ให้ไปตั้งค่า ถูกป่ะ
ถืออาจารย์ลองฟังก่อนนะเดี๋ยวผมดึงสายออกก่อน
ฮะ
อาจารย์เหมือนเดิมไหม
ลองดู
อาจารย์พูดเหมือนเดิมไหม
เอาสายนี่ก่อน แต่เสียงพี่จะชัดก่อน เป็นไงบ้าง ฮะ เจ็บมือใช่ไหม เบาไหมเบานะ ต้องเอาให้เบารู้ป่ะ ต้องเอาให้เบานะ เอาให้เบาเดี๋ยวผมนี่ก่อน เจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บ โอเคไปเลยหายมึงเอาน้ำมนต์มาอาบจบ ออกแล้วเป็นคนใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วไป จะดีขึ้นไม่ต้องร้องไห้จะร้องไห้ทำไม ฮะ เดี๋ยวมึงค่อยว่ากันไป
เนี่ย
โชคดีโชคดี
ผมถอดนี่ออกมาแล้วนะ
ฮะ ถอดแล้วโอเคเอาสายออกเลยเอาสายออกเลย
เออ เพราะมันไม่ดูด
ฮะ
ไม่ดูด
ไม่ดูดใช่ไหมสรุป
เออ
คือมันเสียงผมเหมือนเดิมใช่ไหมความดังก็เหมือนเดิม
ใช่ก็เสียงในโทรศัพท์มันดูดอยู่ไง
เสียงเท่าเดิมนะ แสดงว่ามันใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้เหรอวะ อ๋อแสดงว่าเสียงโทรศัพท์ดูดไม่ดูด
ใช่ก็เสียงโทรศัพท์มันดูดตั้งนานนะ
ใช้ไม่ได้กับโทรศัพท์เครื่องนี้ ซื้อมาเสียตังค์ฟรี
ไปที่ร้านเลยอาจารย์
ฮะ
ต้องไปที่ร้านมา
เป็นอะไรมาวันนี้โอ้คุณเอง เจ็บตัวเจ็บอะไร เจ็บแขน
เจ็บตัวเจ็บบ่าเจ็บไหล่อ่ะ
เจ็บหมดเลย เจ็บแขน โอเคเดี๋ยวพี่เบียร์ตัดออกก่อนแล้วกันถือกล้องหน่อยตัดโพสไปเลย
เออ